สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่กับช่อง My wasan ใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องกราบขอบพระคุณทุกๆคนที่ช่วยสนับสนุนช่อง My wasan โดยการไม่กดข้ามโฆษณา และช่วยสนับสนุนโดยการกดสมัครสมาชิกสำหรับสมาชิกสามารถดูได้มากกว่า ยี่สิบ กว่าตอน วิธีการสมัครก็ง่ายๆครับ กดตรงคำว่าสมัครหรือกดที่ลิงก์ตรงคำอธิบายใต้คลิปได้ ขอความกรุณากดสมัครมากันเยอะๆนะครับ เราจะได้อยู่ด้วยกันนานๆ ลงกันแบบต่อเนื่องทุกๆวันจนถึงภาคสี่ภาคห้า เรามาดูตอนต่อไปกันเลยนะครับ เจ้าเสียใจที่เลือกตอนนี้ไหมนาเอ๋อถาม กูเย่ตกตะลึงเล็กน้อยพูดขึ้นว่า เสียใจงั้นเหรอ ข้าไม่รู้ เธอไม่รู้จริงๆว่าเธอเสียใจหรือไม่ นาเอ๋อพูดว่า ถ้าเจ้าไม่ต้องการให้สิ่งนี้เกิดขึ้น เจ้าไม่ควรกำหนดวิธีการที่จะรวมเข้ากับโลกมนุษย์ในตอนแรก ข้อเท็จจริงพิสูจน์ว่าการปฏิบัติของเจ้าถูกต้อง มีเพียงความเข้าใจของมนุษย์เท่านั้น ที่สามารถค้นพบวิธีทำร้ายพวกเขาได้อย่างแท้จริง แต่ทว่าเราได้ค้นพบว่าไม่ใช่ว่ามนุษยชาติทั้งหมดจะไร้ประโยชน์โดยสิ้นเชิง อย่างน้อยความเห็นอกเห็นใจของมนุษยชาติเป็นสิ่งที่เราไม่มี นั่นเป็นเหตุผลที่มีเจ้าและข้าเมื่อเรายังเป็นเด็ก เราไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากต้องผนึกตัวเอง เพื่อให้เป็นเหมือนมนุษย์มากขึ้นดังนั้น เราจึงสามารถรวมตัวเราเข้ากับสังคมมนุษย์ได้อย่างแท้จริง นั่นคือส่วนหนึ่งของจิตวิญญาณของเราที่เป็นของมนุษยชาติได้ถือกำเนิดขึ้น เมื่อเจ้าตระหนักว่าความรู้สึกของมนุษย์ในตัวเจ้านั้นควบคุมไม่ได้ เจ้าขอให้ข้ารบมันออกด้วยกำลัง ถึงตอนนั้นมันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้ว มันจะทำให้เจ้าเสียหายอย่างมาก ในทางกลับกันทั้งหมดนี้ เป็นเพราะพี่ชายของข้าให้ความรักและความอบอุ่นแก่ข้า ข้าจึงเข้าใจความรู้สึกของมนุษย์ เจ้าดึงข้าออกจากร่างกายของเจ้า เพราะเจ้าไม่มีทางเลือกอื่นและทำให้ข้ากลายเป็นบุคคลอิสระ แต่ทว่าข้าจะเป็นส่วนหนึ่งของเจ้าเสมอ แม้ว่าเราจะแยกจากกันอยู่คนละคนก็ตาม นั่นคือเหตุผลที่เจ้าเดิมพันกับข้าเพื่อดูว่าพี่ชายของข้าจะตกหลุมรักเจ้าและทิ้งข้า หากเจ้าเป็นผู้ชนะ มันจะพิสูจน์ว่าความรู้สึกของมนุษย์เป็นของปลอมดังนั้น ข้าจะรวมร่างกับเจ้าอีกครั้ง ในทางกลับกันถ้าเจ้าแพ้ เจ้าจะทำให้ข้าเป็นคนที่สมบูรณ์ตามที่เจ้าสัญญาไว้ ไม่ถูกต้องงั้นเหรอ น่าเสียดายที่ข้ามีสติปัญญาของเจ้า แต่เป็นความรู้สึกของมนุษยชาติ ไม่นานนักสำหรับข้าที่จะตระหนักว่ามันเป็นไปไม่ได้อย่างยิ่ง ข้ากินพลังไป สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของพลังทั้งหมดของเจ้า เจ้าจะไม่เป็นเจ้าอีกต่อไปถ้าข้ากลายเป็นอิสระทั้งหมดในที่สุดดังนั้น เจ้าจะไม่มีวันทิ้งข้า ทางเลือกเดียวคือเราจะรวมกลับเข้าด้วยกัน หรือเจ้ามีข้อบกพร่องดังนั้นถ้าเจ้าแพ้ เจ้าจะต้องฆ่าพี่ชายของข้าอย่างแน่นอน และบังคับให้ข้ารวมตัวกับเจ้า ข้าพูดถูกไหม กูเย่จ้องมองไปที่นาเอ๋อใบหน้าที่มีเสน่ห์ของเธอซีดเผือดขณะที่เธอฟังสำนวนของนาเอ๋อ กูเย่เจ้ารู้ไหมว่าข้าเต็มใจที่จะเดิมพันกับเจ้าเพราะเจ้าไม่เข้าใจอารมณ์ของมนุษย์โดยสิ้นเชิง เจ้าคิดว่าพี่ชายของข้าและข้าซึ่งเป็นตัวตนที่เจ้าสมมุติขึ้นมีความสัมพันธ์ที่โรแมนติกเหมือนคู่รักจริงๆแล้วเจ้าคิดผิดเรามีความสัมพันธ์ในครอบครัวบางทีข้าไม่ได้ทำกับเขาแบบนั้นแต่เขาคิดว่าข้าเป็นน้องสาวของเขาในทางกลับกันเขาไม่ได้ปฏิบัติต่อเจ้าด้วยความรักแต่เป็นความรักที่โรแมนติกเหมือนคู่รักอย่างแท้จริงความรักและความเสน่หาเป็นสองสิ่งที่แตกต่างกันโดยสิ้นเชิงดังนั้นเขาจึงไม่เคยทอดทิ้งข้าหรือทรยศข้าแม้จะเลือกเจ้าในแง่นั้นข้าแพ้แต่เจ้าจะไม่ได้รับผลลัพธ์ที่เจ้าต้องการดังนั้นจึงเป็นการยากที่จะบอกว่าใครชนะจริงๆ กูเย่มองดูเธออย่างลึกซึ้ง เจ้าคิดจริงๆหรือว่าข้าไม่รู้ว่าตัวตนของเจ้ากำลังวางแผนเรื่องทั้งหมดนี้นาเอ๋อยิ้มพูดขึ้นว่าแน่นอนเจ้ารู้เจ้าจะไม่คิดได้อย่างไรว่าสิ่งนี้ฉลาดมากเช่นเช่นตอนที่เจ้าพยายามเหินห่างจากพี่ชายของข้า เธอก็สัมผัสได้แล้วว่าความรู้สึกของเจ้าได้รับผลกระทบน่าเสียดายที่ความรักมีอิทธิพลเล็กน้อยต่อตัวตนของเจ้ามันสายเกินไปแล้วที่เจ้ารู้ว่ามีบางอย่างผิดปกติเพราะเขามีที่ในใจของเจ้าอยู่แล้วดังนั้นเจ้าจึงพยายามปลดปล่อยด้วยความพยายามอย่างมากมาเป็นเวลานานทว่ายิ่งเวลาผ่านไปเขาก็ยิ่งเติบโตได้อย่างรากลึกในหัวใจของเจ้ากูเย่เจ้ารู้ไหมว่าเราไร้เดียงสาเกินไป ไม่ว่าจะเป็นสัตว์วิญญาณหรือสัตว์ศักดิ์สิทธิ์ยิ่งกว่านั้นไม่ว่าพลังงานของเจ้าจะมีอานุภาพมากเพียงใด หรือพลังทางจิตวิญญาณของเจ้ากว้างใหญ่เพียงใด ไม่มีทางที่เจ้าจะต้านทานอารมณ์นั้นได้เมื่อเรามีส่วนร่วมกับเรื่องของหัวใจ มันไม่มีรูปร่างหรือรูปร่างแต่มันมีอยู่จริง กูเย่พูดอย่างขมขื่นว่าเจ้าคิดว่าเขาจะไม่สำคัญอีกต่อไปด้วยการพูดแบบนี้งั้นเหรอเจ้าคิดอย่างนั้นจริงๆหรือ นาเอ๋อถอนหายใจเบาๆพูดขึ้นว่าอย่างน้อยเขาก็จะมีชีวิตยืนยาวขึ้นเมื่อเขาแข็งแกร่งเพียงพอตามกาลเวลาหรือเมื่อเจ้าไม่สามารถต่อสู้กับเขาได้อีกต่อไป ข้าเชื่อว่าไม่มีใครสามารถฆ่าเขาได้กูเย่เผชิญกับอารมณ์หรือความเป็นปรปักษ์ของเจ้าจะทำให้เจ้าตาบอด กูเย่ก็พูดด้วยความโกรธว่าตอนนี้เจ้าเป็นเหมือนมนุษย์มากขึ้นแล้ว นาเอ๋อยิ้มพูดขึ้นว่า ข้าเป็นมนุษย์ในตอนแรกข้าคิดอย่างนั้นเสมอนั่นคือเหตุผลที่ข้าปฏิเสธที่จะทำลายมนุษยชาติและข้ายินดีที่จะเห็นเราอยู่ร่วมกันอย่างสันติ รักพี่ชายและพ่อแม่ของเราด้วยข้าชอบโลกของมนุษยชาติและนิสัยแปลกๆของมันเจ้าชนะแล้วเจ้าก็แพ้ด้วยแต่ทว่าข้าหวังว่าเจ้าจะได้ผลลัพธ์ที่ดีขึ้นในอนาคตไม่สิพวกเจ้าทุกคนจะได้ผลลัพธ์ที่ดีขึ้น ลมหายใจของกูเย่เร็วขึ้นเจ้าคิดว่าข้าไม่สามารถฆ่าเขาอย่างไร้ความปราณีได้หรือ นาเอ๋อส่ายหัวของเธอ แน่นอนว่าเจ้าทำไม่ได้ เจ้าไม่สามารถทำได้ตั้งแต่เริ่ม แม้แต่ในกรณีที่ข้าไม่อยู่ เจ้าก็ทำไม่ได้เช่นกัน มิฉะนั้น เจ้าจะรอถึงตอนนี้ทำไม รังเลใจขนาดนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่ บางทีเจ้าอาจมีโอกาสเมื่อเจ้ารังเลในครั้งแรก แต่เจ้าจะไม่ฆ่าเขาอีกหลังจากที่เจ้ารังเลสองสามครั้ง ข้าเข้าใจเจ้าดีพอ ดังนั้นเจ้าต้องชัดเจนในเรื่องนี้ด้วย หลังจากที่เรารวมกันแล้ว เจ้าจะเป็นข้าและข้าจะเป็นเจ้า เจ้าจะได้รับผลกระทบมากยิ่งขึ้นและมีปัญหาอย่างมากในการตัดสินใจ เจ้าต้องรักเขา พี่ชายของข้าคนนี้สุดยอดจริงๆ แม้ว่าเราจะไม่รู้ว่าสายเลือดของราชามังกรทองของเขามาจากไหน แต่ข้าก็ยอมรับว่าเขาเป็นเพียงคนเดียวที่คู่ควรที่จะเป็นเพื่อนของเราในโลกมนุษย์ ใบหน้าของกูเย่เต็มไปด้วยความผิดหวัง ความผิดพลาดที่ใหญ่ที่สุดของข้าคือการตัดสินใจวางเดิมพันกับเจ้าในตอนนั้น ข้าไม่ควรทำให้เจ้าเป็นคนละคนกับข้าเลยอย่างน้อย ข้าก็ยังสามารถใช้อิทธิพลอันละเอียดอ่อนของข้าได้ ถ้าเรายังคงเป็นหนึ่งเดียวกัน เจ้าแพ้และข้าก็แพ้เช่นกัน เจ้าพูดถูกที่ข้าทนไม่ได้ที่จะฆ่าเขา นั่นคือเหตุผลที่ข้าทิ้งเขาไว้ และปล่อยให้ความรักของเราจางหายไป บางทีการทำเช่นนั้น มันอาจจะดี วันหนึ่งข้าอาจจะสามารถฆ่าเขาได้ บางทีเขาอาจจะเติบโตเร็วพอที่จะฆ่าข้าได้ในสักวันหนึ่ง เจ้าเข้าใจว่าความขัดแย้งระหว่างเราไม่สามารถคืนดีกันได้ นี่คือความขัดแย้งระหว่างมนุษย์กับสัตว์วิญญาณนอกจากนี้ ยังเป็นความขัดแย้งระหว่างความเป็นเทพเจ้าและสัตว์ศักดิ์สิทธิ์ มันเป็นความขัดแย้งที่เราไม่สามารถแก้ไขได้ นาเอ๋อเงียบไป เธอได้กลายเป็นที่รกร้างว่างเปล่า เมื่อข้าไป เจ้าก็จะหายไปด้วย เขาจะต้องเสียใจ ร่างกายของกูเย่สั่นเทาพูดขึ้นว่า มันยังจะดีกว่าที่ข้าอยู่เคียงข้างเขา และคนของเราสูญเสียการควบคุมและริเริ่มที่จะฆ่าเขา ข้ายังห่างไกลที่จะเดินออกจากผนึกได้อย่างสมบูรณ์ แกนกลางถูกปลุกให้ตื่นขึ้นแล้ว แต่เจ้ารู้ไหมว่ามีสิ่งมีชีวิตที่ทรงพลังมากมายในหมู่คนของเรา มีแม้กระทั่งขุมพลังบางอย่างที่สามารถกลายเป็นสัตว์ศักดิ์สิทธิ์ที่ข้าไม่สามารถปราบปรามได้ดังนั้น ข้าจึงถูกลิขิตให้ไป นาเอ๋อกัดริมฝีปากของเธอพูดขึ้นว่า บางทีเจ้าพูดถูกกูเย่ เจ้าเปลี่ยนไปจริงๆ เจ้ารู้วิธีนำคนอื่นมาพิจารณาโดยเฉพาะเขา ข้าเข้าใจแล้วว่าเจ้าต้องจากไป เพื่อให้มีพื้นที่ให้เขาเติบโต เจ้าหวังว่าเขาจะมีพลังมากพอในวันหนึ่ง ที่ไม่มีทางที่เจ้าจะฆ่าเขาได้ แต่ทว่าเจ้ารู้ว่ามันเป็นไปไม่ได้ อาณาจักรเทพเจ้านั้นไม่มีอยู่จริง เขาจะไม่มีวันไปถึงระดับของเจ้าจนชั่วนิรันดร์ กูเย่ยิ้มพูดขึ้นว่าเจ้ารู้ แต่เจ้ายังไม่เข้าใจมัน เจ้าไม่รู้ว่าเขาหมายถึงอะไรในใจข้า เจ้าไม่รู้หรอกว่าตอนนี้ข้าเป็นมนุษย์กี่เปอร์เซ็นต์ เจ้าพูดถูกที่ข้าเสียใจ ข้าเสียใจที่ตัดสินใจออกคำสั่งให้รวมเข้ากับโลกมนุษย์ตั้งแต่เริ่มต้น แต่ทว่าข้าต้องทำภารกิจให้สำเร็จ แต่ก็มีบางสิ่งที่ข้าไม่ต้องการทำอันตรายดังนั้น ขอให้ข้าเผชิญกับความขัดแย้งเพียงลำพัง ไม่รู้จะทำยังไงเหมือนกัน แต่ยังไงก็ต้องก้าวไปข้างหน้า กลับมานะนาเอ๋อ ข้าไม่ใช่กูเย่ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป ในที่สุดชื่อของข้าก็จะสมบูรณ์ มีเพียงเขาเท่านั้นที่ไม่รู้ว่าข้าจะกลายเป็นกูเย่นา จุดประกายแสงระยิบระยับเมื่อร่างของกูเย่เปลี่ยนเป็นโปร่งแสงในทันใด มันเป็นความโปร่งแสงสีเงินสีขาวเมื่อแฉกใต้ฝ่าเท้าของเธอ สร้างชั้นของเกาะไร้รูปแบบที่ห่อหุ้มทั้งสองไว้ หากมีใครอยู่ใกล้ๆ ใครจะรู้ว่าไม่มีความผันผวนของพลังงานที่ไหลออกมา จากโลกสีขาวสีเงินนั้น ร่างกายของนาเอ๋อก็โปร่งแสงเช่นกัน เธอเริ่มเดินไปหากูเย่ทีละก้าวด้วยน้ำตาที่ไหลอาบหน้า มันยากสำหรับข้าที่จะละทิ้งสิ่งเหล่านี้ไว้ข้างหลัง ทุกคนรอบตัวข้า อาจารย์ของข้า และพี่ชายของข้า กูเย่ถอนหายใจพูดขึ้นว่าแต่ทว่า เจ้าควรรู้ด้วยว่าไม่ว่าจะยากแค่ไหน เจ้าไม่มีแหล่งพลังงานดังนั้น เจ้าถูกกำหนดให้กลับมามิฉะนั้น เจ้าจะหายตัวไปในอากาศบางๆเท่านั้น เจ้าพูดก่อนหน้านี้ว่าข้าเป็นเจ้า และเจ้าเป็นของข้า เมื่อเจ้ากลับมาหาข้า ข้าจะปล่อยวางทุกอย่าง เนื่องจากข้อบกพร่องได้กลายเป็นความแตกแยกไปแล้ว เราจึงจะยอมรับความแตกแยกนี้ไปด้วยกัน บางทีตอนนี้ทุกอย่างจะแตกต่างออกไป เงาสีขาวสีเงินทับซ้อนกันนาเอ๋อและกูเย่กางแขนออกขณะที่เงาทั้งสองเริ่มหลอมรวมกันอย่างช้าๆ ผมสีดำของกูเย่หายไปในขณะที่ดวงตาสีดำของเธอเปลี่ยนเป็นสีม่วง รูปลักษณ์ที่เหมือนเด็กของนาเอ๋อหายไป เมื่อเธอโตขึ้นอย่างช้าๆ เมื่อทั้งสองคนดูเหมือนกันหมดและได้แปลงร่างเป็นเทพธิดาหอกมังกรเงิน ซึ่งมีอายุมากกว่าสามปี แสงสีเงินก็หายไปในทันทีทันใด ในทะเลสาบเทพสมุทรอันเงียบงัน ถังหลินไม่รู้ว่าเขาหลับไปนานแค่ไหน แต่เขารู้สึกว่ามันเป็นเวลานานมากแล้วที่เขาไม่ได้พักผ่อนอย่างเต็มที่ ความรู้สึกนี้อธิบายไม่ได้จริงๆ กูเย่ ทันใดนั้นเขาก็จำได้ว่าเขาอยู่ที่ไหน แต่เขาไม่ได้ลืมตา ใบหน้าของเขาเต็มไปด้วยความพึงพอใจในขณะที่เขาได้กลิ่นหอม อันเป็นเอกลักษณ์ของร่างกายของเธอ เขาเอื้อมมือไปหารูปร่างที่เพรียวบางของเธอโดยไม่รู้ตัว ไม่มีอะไรเกิดขึ้น เพราะเขาเพียงกอดเธอไว้ขณะที่พวกเขานอนหลับตลอดทั้งคืน มันเป็นความรู้สึกร่วมที่ซาบซึ้งใจ แต่หัวใจของเขาร้อนวูบวาบในขณะนั้น อาจเป็นเพราะแสงอาทิตย์ยามเช้าตรู่ แม้จะไม่รู้ว่าต้องทำอย่างไร แต่สัญชาตญาณของเขาก็ยังใช้ได้ แต่มือของเขาไม่ได้สัมผัสอะไรเลย ร่างเพรียวบางที่ถูกสะกดจิตนั้นไม่ได้อยู่เคียงข้างเขา เขายังคงจำได้อย่างชัดเจนว่าร่างกายของเธอมีความยืดหยุ่นสูง ไม่มีเนื้อส่วนเกินบนร่างกายของเธอ มีความรู้สึกสบายใจอย่างอธิบายไม่ได้ ขณะที่เธอนอนอยู่ในอ้อมแขนของเขา กูเย่ ถังหลินร้องออกมาอีกครั้งก่อนลืมตาขึ้น แสงอาทิตย์ส่องผ่านหน้าต่างห้อง และแสงส่องลงมาที่ร่างของเขา เขารู้สึกสบายและอบอุ่นเป็นพิเศษ เพิงไม้ว่างเปล่า เรียบร้อยและสะอาด ภาชนะใส่อาหารขนาดใหญ่มากถูกวางลงบนโต๊ะ นี่คืออาหารเช้าที่เธอเตรียมให้ข้าใช่ไหม ถังหลินกระโดดขึ้นจากเตียง กูเย่อยู่ที่ไหน เขามีความคิดนี้อยู่ในใจขณะเดินไปที่โต๊ะและเปิดถาดอาหาร ทันใดนั้นกลิ่นหอมน่ารับประทานก็พัดมาที่ใบหน้าของเขา นักเลงอาหารอย่างถังโอรินสามารถระบุได้ทันทีว่าอาหารในถาดนั้นมีคุณค่าทางโภชนาการอย่างยิ่ง ว้าว มันสุดยอด เป็นเวลานานแล้วที่ข้าไม่ได้กินอาหารที่มีคุณค่าทางโภชนาการสูงเช่นนี้ จานใหญ่ขนาดนั้น รู้สึกดีมากที่ได้กลับมา มีอาหารเลิศรสมากมายที่พบได้เฉพาะในทวีปโต้หลัวเท่านั้น ภาชนะใส่อาหารมีทั้งหมดหกชั้น ทุกระดับมีประเภทของอาหารอันโอชะที่มีคุณค่าทางโภชนาการสูงและอร่อยมาก เขาสามารถบอกได้ว่าอาหารนั้นถูกจัดเตรียมอย่างปราณีตและปราณีตอย่างมาก ถังเหรินไม่สนใจความสุภาพในขณะที่เขาเริ่มกินทันที ในไม่ช้าท้องของเขาก็รู้สึกอบอุ่นและสบายตัว ในขณะที่ปากของเขาเต็มด้วยอาหารที่มีกลิ่นหอม พลังงานจากอาหารสามารถแพร่กระจายไปยังแขนขาและกระดูกของเขาได้ ความรู้สึกนั้นช่างน่าอัศจรรย์จริงๆ ดีที่สุดเสมอเมื่ออิ่มท้องกูเย่ เจ้าอยู่ที่ไหน เป็นไปได้ไหมว่าเธออยู่ในชั้นเรียน ทำไมเธอยังไม่กลับมา ทางเหรินผลักประตูและเดินออกไปข้างนอก มันเป็นลานเล็กๆด้านนอกห้อง ขนาดไม่ใหญ่โตแต่ถูกปกคลุมไปด้วยพืชพันธุ์เขียวชอุ่ม สถานที่แห่งนี้เต็มไปด้วยแรงพลังงานชีวิต ทางเหรินหายใจเข้าลึกๆ แล้วหายใจออกช้าๆ เขารู้สึกได้รับการฟื้นฟูทางจิตวิญญาณในทันที ปู่เย่อยู่ที่ไหน ปล่อยให้มันเป็นไปเถอะ ข้าจะรอเธออยู่ที่ห้อง ยังดีกว่าตามหาเธอทุกที่ ข้าคิดว่าเธอน่าจะกลับมาเร็วๆนี้ เพราะเธอรู้ว่าข้ารอเธออยู่ที่นี่ ถังหลินกลับมาที่ห้องขณะที่เขากำลังเตรียมทำสมาธิ ในขณะที่รอการกลับมาของกูเย่ก็เกิดเสียงขึ้นมาจากโต๊ะข้างๆเตียงอย่างกระทันหัน เขาหันกลับมาและพบเครื่องสื่อสารวิญญาณตัวเล็กวางอยู่บนโต๊ะ นี่คือของกูเย่งั้นเหรอ เธอไม่ได้นำเครื่องสื่อสารวิญญาณไปด้วย ถังเหรินเดินไปหยิบอุปกรณ์ เขาลังเลอยู่ครู่หนึ่งก่อนจะรับสาย ทักทาย ข้าเป็นเพื่อนของกูเย่ เธอลืมเครื่องมือสื่อสารวิญญาณของเธอไว้ กรุณาฝากข้อความไว้ แล้วข้าจะส่งต่อให้เธอเมื่อเธอกลับมา ถังเหรินหยิบเครื่องมือสื่อสารวิญญาณขึ้นมาและพูดอย่างเป็นทางการ แต่ทว่าเขารู้สึกประหลาดใจที่พบว่าไม่มีเสียงมาจากปลายอีกด้านหนึ่งของเครื่องมือสื่อสาร ทักทาย เจ้าได้ยินข้าไหม ถังหลินถามอีกครั้ง แต่ยังไม่มีเสียงจากปลายอีกด้าน ถังหลินขมวดคิ้วพูดขึ้นว่า ถ้าเจ้าไม่พูดอะไรข้าจะวางสาย และถือว่าเป็นสัญญาณที่ไม่ดี อูริน ในที่สุดมีคนโทรออกมาด้วยความยากลำบากจากปลายอีกด้านหนึ่งของการโทร หัวใจของถังโอรินก็เต้นแรงอย่างไม่ทราบสาเหตุเมื่อได้ยินเสียง การแสดงออกบนใบหน้าของเขากลายเป็นเคร่งขรึม กูเย่งั้นเหรอ ถังโอรินพยายามพูดออกไป ใช่ กูเย่ตอบเบาๆ ถังโอรินถามว่าเจ้าอยู่ที่ไหน กูเย่ตอบอย่างไม่เกี่ยวข้องว่าเจ้ากินอาหารที่ข้าเตรียมไว้ให้เจ้าหรือเปล่า ใช่ มันอร่อยมาก กลับมาเร็วๆล่ะ ตกลงไหม ข้าเพิ่งกลับมา เลยไม่รู้ว่าจะเข้าไปร้านด้านในได้ยังไง ถังเหรินยิ้มขณะพูด กูเย่พูดว่า อูหลิน ข้าขอโทษ ขอโทษทำไม ถังอูหลินระงับความไม่สบายใจด้วยความพยายามอย่างมาก ข้าต้องไปแล้ว กูเย่ในที่สุดก็ปล่อยมันออกมา เจ้าจะไปไหน เจ้ากำลังจะไปไหน ถังหลินถามอย่างเร่งรีบ เสียงของกูเย่ฟังดูเหมือนเธอสะอื้นร้องไห้ ข้าต้องไปเพื่อตัวเอง และเพื่อเจ้าด้วย ข้าต้องไป ข้าขอโทษอูหลิน ข้าต้องไปจริงๆ เครื่องมือสื่อสารวิญญาณถูกวางสายทันทีณจุดนี้ ถังหลินตกตะลึงในทันที เขารีบกดหมายเลขที่กูเย่โทรมา แต่ได้รับสัญญาณไม่ว่าง ไม่มีทางที่สายของเขาจะผ่านไปได้ เขากดหมายเลขซ้ำแล้วซ้ำเล่าและพยายามซ้ำแล้วซ้ำเล่า แต่ทว่าเขาได้ยินเพียงสัญญาณที่ยุ่งเท่านั้น ไม่มีการเปลี่ยนแปลงอื่นเลย ออกไปงั้นเหรอ เธอกำลังจะออกไปไหน เธอสามารถไปที่ไหนได้บ้าง ไม่ ข้าต้องไปตามหาเธอ ถังเหรินพุ่งออกไปด้านนอกอย่างรวดเร็วพร้อมกับเครื่องมือสื่อสารในมือของเขา เขาเพิ่งออกจากห้องไป เมื่อพลังอันทรงพลังและไม่อาจต้านทานได้ ไหลลงมาจากท้องฟ้าในทันใดถังโอเหรินรู้สึกราวกับว่าเขากระแทกเข้ากับกำแพงทึบ ร่างกายของเขากระเด็นกลับ และเขาก็ถูกเหวี่ยงลงบนพื้นอย่างคร่าวๆ ท้ายที่สุดแล้วความแข็งแกร่งอันน่าทึ่งของถังโอเหรินก็ไม่ใช่เรื่องล้อเล่น แม้ว่าเขาเพิ่งจะเริ่มเร่งความเร็วออกไปนอกประตู แต่เขาจะสร้างพลังขึ้นมาได้มากทีเดียว เขาไม่น่าจะถูกกระแทกกลับอย่างง่ายดายแบบนี้ ขึ้นกระแทกต้องส่งพลังมาก ร่างหนึ่งลงมาจากฟากฟ้า มันเป็นเด็กหนุ่มที่หล่อเหลา มีเพียงใบหน้าที่หล่อเหลาของเขาเท่านั้นที่แสดงออกถึงความโกรธเกรี้ยว ด้วยการโบกมือเพียงครั้งเดียว ร่างกายของถังเหรินก็ลอยไปหาเขาอย่างควบคุมไม่ได้ เขาคว้าเสื้อคลุมด้านหน้าของถังเหรินจำนวนหนึ่ง นาเอ๋ออยู่ที่ไหน เธออยู่ที่ไหน หยุนหมิงผู้สงบนิ่งอยู่เสมอในวันปกตินั้น เต็มไปด้วยความโกรธอย่างแท้จริง เป็นเวลาหลายปีแล้วที่เขาไม่โกรธเคือง นาเอ๋องั้นเหรอ ถังเหรินไม่สามารถตอบสนองต่อสถานการณ์ได้ในทันที เนื่องจากความตื่นตระหนกในหัวใจของเขา หยุนหมิงยกมือขึ้น แล้วเอามือวางไว้บนหัวของถังโอเหริน ความรู้สึกเย็นๆแผ่ซ่านไปทั่วร่างของถังโอเหรินทำให้เขาตัวสั่น ก่อนที่เขาจะฟื้น นาเอ๋องั้นเหรอ เกิดอะไรขึ้นกับเธอ ถังเหรินรีบถามด้วยความกระวนกระวาย ยุนหมิงก็สงบลงเช่นกัน เขานึกถึงสถานะของเขาในขณะที่เขาปล่อยมือ และวางถังเหรินลงบนพื้น จากนั้นเขาก็ส่งจดหมายจากมือของเขาให้ถังเหริน ถังเหรินรับมันและตกตะลึงทันที อาจารย์ นาเอ๋อทำให้ท่านผิดหวัง แต่นาเอ๋อต้องไป ข้าทนไม่ได้ที่จะแยกทางกับท่าน ภรรยาของท่าน ทุกคนและทุกสิ่งบนเกาะเทพสมุทร แต่นาเอ๋อต้องไป อย่าเศร้าไปเลยได้ไหม นาเอ๋อมีเหตุผลที่ต้องจากไป ข้าต้องบอกท่านว่านาเอ๋อถือว่าท่านเป็นพ่อของข้ามาโดยตลอด อาจารย์อย่าเศร้าไปเลยนาเอ๋อสบายดี และทุกอย่างจะดี นาเอ๋อกำลังจะจากไป ช่วยดูพี่ชายให้ข้าหน่อยนะ พี่ชายของข้ามีความโดดเด่นเป็นพิเศษดังนั้น หากทำได้ โปรดรับเขาเป็นลูกศิษย์ของท่าน กรุณาบอกพี่ชายของข้าด้วยว่านาเอ๋อสบายดี บอกเขาว่านาเอ๋อไม่ได้ตามหาพ่อและแม่ ลงนามด้วยรักนาเอ๋อ ไม่มีเนื้อหามากเกินไปในจดหมาย แต่มีการกล่าวถึงเรื่องเดียวเท่านั้นซ้ำไปซ้ำมา นั่นคือนาเอ๋อจากไปแล้ว กูเย่เพิ่งโทรผ่านเครื่องมือสื่อสารวิญญาณเพื่อแจ้งให้เขาทราบถึงการจากไปของเธอ เมื่อถังหลินได้รับจดหมายดังกล่าวจากยุนหมิง ความสุขของเขาในยามเช้าหายไปในเสี้ยววินาที ราวกับว่ามีใครบางคนเทอ่างที่เต็มไปด้วยน้ำเย็นลงบนศีรษะของเขา
เหตุการณ์จะเป็นอย่างไร โปรดติดตามได้ในคลิปหน้านะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับวันนี้ ใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามและก็กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับ เพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดเวลาที่ผมลงคลิปใหม่ๆ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ